คนเพิ่งตื่นนะ <laughs>
ไหม ขยับปาปริก้าราชีนะลูกเนาะเอาอันใหม่ลูกอันนั้นมันเย็นแล้วป้าไม่ให้
ของกินเยอะ
ปลา
ปลาอะไรคะ
ป้าตัวนั้นเราเคยกินไหม เอาไว้เลี้ยงเหรอ
ปลาสวยงามลูก
ปลานี้
เลี้ยงสวยงาม ปลา <laughs> ปลา เห็ดนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยเขาปลูกเห็ดน่ะ สวยจังเนี่ย เออ ทำโรงเรือนแบบนี้เลยเนี่ย จริง อ่ากุหลาบต้นละห้าสิบบาทเอง ตรงนั้นมีโซนถ่ายรูปนะ แต่ไม่ต้องไปหรอก <laughs>
มันลอยไปนู่นเลย
โอ้โห ลมเหรอ
วันนี้ก็ไปเห็นปัญญาไปนู่น
วาย อ๋อ อันนั้นคือสีนะ น้องเลือกสีฟ้าเหรอ อืม อ๋อ นี่ทำเป็นรูปหัวใจด้วยนะ
อ่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปหน่อย
นี่ค่ะ โอ้โห
เนี่ยไหม
นี่ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะคนอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย เป็นไงละลายในปากเลย โอเค จ่ายตังค์หรือยัง
จ่ายตังค์ตั้งแต่กินแล้ว
อ๋อ โอเคปะ อุ้ย